คลิปนี้ได้อยู่กันใน aion สอง นั่นเองนะครับ ก็คลิปนี้จะเป็นไกด์ Dungeon Transcendence เนาะเป็นด่านที่ สอง นะครับ Shattered Arkanis นั่นเอง ก็สำหรับ dungeon ดันนี้ก็จะเหมือนกับดันแรกตรงที่รูปแบบ gameplay จะเหมือนกันเนาะเข้าไปแล้วก็ต้องไปตี mini boss สองตัวนะครับ ตีมอนอีกนิดหน่อยครับ เพื่อเก็บแต้มให้ครบ ถึงจะเปิดไปสู้กับบอสใหญ่ได้ แล้วก็มีการเรียง stage หนึ่ง สอง สาม เหมือนเดิมถ้าใครดูคลิปที่แล้วก็อาจจะสรุปให้เนาะ สำหรับการเลื่อนระดับ stage เหล่านี้นะครับ ก็คือเราจะต้องเล่น stage นั้นๆเนี่ยให้เป็นระดับ rank S ครับ ซึ่งอยู่ที่เวลาการจบเลยไม่เกี่ยวกับการตาย เราตายได้ครับ ใครตายแล้วลุกไวแล้วจบเร็วอยู่เนี่ยมันก็จะเป็น rank S เนาะใครจบช้าก็ rank ก็จะลดไปเป็น rank A rank B ก็ประมาณนั้นนะครับ ต้องเป็น rank S ถึงจะสามารถเล่น stage สอง stage สามกันได้นะครับ ซึ่ง stage สองกับ stage สามเนี่ยก็จะมี debuff อันนี้ก็จะเป็น debuff จากการเคลียร์มอนครับ ในระหว่างที่เราเคลียร์มอนเนี่ยมันก็จะทำให้เราเคลียร์ลำบากขึ้นครับ พวกมอน elite ต่างๆ เมื่อเราเคลียร์มาแล้วเนี่ยมันก็จะมีบ่อพิษระเบิดใส่ แต่คล้ายๆกับดันด้านบนเลยครับ ก็แถวๆนี้เนาะ แล้วก็ตัวการ์ดนะครับ มันก็จะมี อของรางวัลประมาณนี้ ก็อันนี้มัน stage สามเนาะ ก็จะมีโอกาสออกการ์ดเขียวเนี่ยสองใบครับ ซึ่งการ์ด Arcana เหล่านี้มันจะมีเป็นเซตด้วยนะ ซึ่งจะต้องเล่นทั้ง สองดันครับ ที่ระดับเท่าๆกัน ถ้าเรา drop มาครบเนี่ย มันจะมีเซตของ สาย พี วี อี เนาะ เป็นเซตเพิ่ม damage กับ พี วี อี ครับ แล้วก็จะเป็นเซตที่อ่าเหมือนจะเป็นเซต defense มั้งกับ พี วี อี ก็คือมันจะมีทั้งหมด สอง เซตนะครับในช่วงเริ่มต้น ก็ลองลองดูกันเนาะเรื่องของการ์ด Arcana นะครับ มันก็อยู่ในเมนูอยู่แล้ว อันนี้คือจะเป็นจุดที่ช่วยเพิ่มค่าพลังให้พวกเราได้เยอะเลยครับ กับระบบการ์ด Arcana ของเกมนี้เนาะ สำหรับเกริ่นเริ่มต้นก็ประมาณนี้นะครับ ก่อนจะไปเริ่มดู mechanic ของ dungeon ด้านในกันนะครับ ขอฝาก Lagofast เอาไว้ด้วยนะครับ ใครกำลังมองหา วี พี เอ็น ดีๆ เนาะ ก็เป็นผู้สนับสนุนกับเราอยู่กันมาอย่างยาวนานนะครับ กับ วี พี เอ็น Lagofast เนาะ ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ มีทั้งโค้ด Black Friday ถ้ายังไม่หมดอายุลองใช้ดูนะครับ หรือหมดอายุแล้วก็ใส่โค้ด WACHI ลดราคา สามสิบเปอร์ได้เช่นกันนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยเนาะกับ วี พี เอ็น Lagofast นะครับ โอเคครับ มาเริ่มกันครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมอัดมาจากตอน live stream นะ ก็ต้องขออภัยในความคมชัดของภาพนะครับ มันจะไม่ได้ชัดเหมือนตอนเรา record ปกติเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันครับก็นี้พามาดูในด่านที่เป็น stage สองเลยนะครับ ก็ set skill อะไรไปปกติ ตอนนี้ผมจะมี preset ในการใช้ลงดันแล้วครับ ก็คือไอ้ท่า stun จาก skill Stigma ที่มันค่า stun สูงๆเนี่ยผมจะติดมาตลอดเลยครับ เอาไว้ทำบอสล้มจะได้เออมีจังหวะยิงฟรีได้เยอะหน่อยเนาะ ก็เข้ามาก็เดินหลบเลี่ยงมอนตามปกติครับ อันนี้เราจะต้องตีมอนอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต้มนะครับ อันนี้เป็น stage สอง ถ้าจำไม่ผิดเหมือน stage หนึ่งเนี่ยจะเอา หนึ่งร้อยสิบ แต้มครับ ก็คือจะต้องตีตัวของมอนที่เป็นกิกี้เนี่ยเยอะหน่อยเนาะ แล้วก็นี้จะมี debuff ด้วยครับ เพราะว่าเป็นตัวของเลเวลสองแล้ว จะมี debuff เวลาที่เราตีมอน elite ตายเนาะ เดี๋ยวน่าจะได้เห็นกันครับ ก็บอสตัวแรกนะครับ เดินมาถึงไม่เท่าไหร่ก็จะเจอเลยเนาะ ก็ถ้าเอาชัวร์นะครับ ใครมาแบบปาร์ตี้นอกกันก็กดเสา warp ด้วยนะ ในตี้ผมไม่กดนะครับ เข้ามาก็จะเจอบอสตัวนี้ครับ ก็บอสตัวนี้มันจะมี phase ที่รุงรังนิดนึงก็คือตอนที่มันปล่อยใบเลื่อยใส่นั่นแหละเดี๋ยวจะได้เห็นกันเนาะ ก็เล่นไปปกติได้เลยครับ ก็ตีตีหลบพื้นตามปกติเนาะอ่าเนี่ยอันนี้ครับเส้นแดงแบบนี้ครับมันจะล็อกสองคนนะครับแล้วเลื่อยเนี่ยครับเอามาหากัน อ่าให้ เรียกว่าทั้งสองคนนะครับพยายามวิ่งตัดกันนะครับเพื่อที่ให้เลื่อยมาชนกันเนาะแล้วเลื่อยมันจะได้หายไปครับถ้าเราวิ่งหนีแบบหนีใครหนีมันเนี่ยเลื่อยมันจะตามมันยาวๆเลยครับแล้วมันตามไวมากครับแล้วปั่นโคตรแรง อันนี้ไม่มีให้ดูนะว่าปั่นโดนปั่นแล้วสภาพเป็นยังไงนะครับคือโดนแป๊บเดียวร่วงเลยครับ ก็เวลามีเส้นแดงพาดผ่านนานๆทั้งสองคนแบบนี้ครับก็พยายามหาลายวิ่งสวนกันเนาะเพื่อที่ทำทำลายเลื่อยครับ แล้วก็เล่นไปตามปกติไปเรื่อยๆครับ อันนี้บอสวิ่งเข้ากลางเนาะ เดี๋ยวบอสวิ่งเข้ากลางนะครับตอนนี้ mechanic มาครับ gauge stagger ล็อกก็อันนี้ก็เดินหลบครับ เห็นไหมมันจะมีปล่อยๆมาครับก็เดินหลบดีๆครับเดินหลบทั้งขาที่มันปล่อยออกมาแล้วก็ขาที่มันเรียกกลับเข้าหาตัวเนาะตัวของใบเลื่อยนะครับแล้วก็พวกพื้นโดนัทต่างๆก็อย่างที่เห็นครับตัวนี้เล่นใกล้ตัวได้ครับไม่ต้องเล่นไกลมาก อ่านี่เส้นมาอีกแล้วครับเห็นไหมอันนี้ล็อกอีกสองคนครับ เนี่ยเขาก็จะพยายามเดินให้มันตัดกันเห็นไหมครับอ่าเห็นตัวของเลื่อยที่เข้ามาหาค่อนข้างชัดเจนเนาะพยายามหาลายวิ่งให้มันสวนกันแบบนั้นครับเพราะว่ามันจะล็อกคนที่มันลากเส้นใส่ตอนแรกสองคนแค่นั้นครับแล้วตามยาวๆเลยนะ ประมาณนี้ อ่าเล่นเรื่อยๆครับอันนี้ก็เดินเนี่ยเดินหลบเดินหลบครับ เวลาบอสกระโดดเข้ากลางนะครับแล้ว gauge stagger โดนล็อกเป็นสีเทาเนาะก็ชัดเจนนะครับจะออก mechanic เนาะก็ถอยมาห่างๆครับเนี่ยปกติแล้วพวกท่าที่เป็นวงรอบตัวของเจ้าตัวนี้ครับมันจะมีหลุมตรงกลางให้เราเข้าไปเล่นได้ก็เล่นระยะใกล้ก็ได้ครับสำหรับตัวนี้เนาะ ก็ยืนปกติครับอันนี้จะยืนกองกองกันหรือยืนห่างๆกันก็ได้นะครับมันไม่ได้มีอะไรที่ทำให้เราเล่นยากเท่าไหร่เนาะสำหรับตัวแรกผ่านไปครับ ก็จะได้แต้มในการสะสมทางขวามาที่ สี่สิบห้า แต้มนะครับก็จะเหมือน stage แรกเลย สำหรับด่านนี้นะครับการจะรอเคลียร์ลูกน้องให้แต้มครบเนี่ยจะบินไปที่เกาะบอสอย่างเดียวไม่พอนะครับก็เดี๋ยวเราจะเคลียร์ แนะนำว่าให้เคลียร์แถวๆนี้ไปด้วยนะครับเดี๋ยวเคลียร์ตรงหน้าห้อง mini boss ตัวที่สองก็ได้นะครับใครที่มาเล่นก็แนะนำมันเอาไว้เหมือนใน footage เนี่ยผมน่าจะไม่ได้เคลียร์กันผมไปเคลียร์กันที่หน้าห้องบอสใหญ่ทีเดียวครับแล้วแต้มมันไม่พอมันขาดอยู่นิดนึงครับเลยต้อง warp กลับมา เออคือถ้าแต้มมันไม่ครบนะตอนนั้นมอนมันหมดก็คือถ้าเรามีเปิดเสา warp เอาไว้นะครับก็ warp กลับมาเคลียร์ได้ครับแล้วค่อย warp กลับไปหน้าห้องบอสเนาะประมาณนี้นะครับ อันนี้เราก็วิ่งยาวๆกันไปครับไม่มีอะไรเป็นพิเศษเนาะ เรื่องของการเคลียร์ลูกน้องเนี่ยอย่างที่บอกไปครับเดี๋ยวไว้จัดการหน้าห้อง mini boss ตัวที่สองนะครับ อันนี้ก็พยายามวิ่งไปให้ถึงตัวหน้าห้องบอสกันก่อน ตรงนี้มี กิมมิกนิดนึงนะครับจะมีเป็นกำแพง barrier ตรงนี้ครับโดนแล้วเลือดไหลนะเลือดไหลค่อนข้างแรงนะครับสำหรับคนที่ตัวบางๆเนาะวิธีที่ปาร์ตี้ผมทำก็คือเนี่ยครับแทงกดโล่ฮะวิ่งไปด้วยกันเอาโล่รับ damage เอาเลยครับจะได้แบบเออไม่ต้องเดินหลบมากครับเดินทะลุทะลุไปเนี่ยอ่ะผมโดนฮิตละพันสองนะครับพันสองพันสี่พันห้าเนี่ยแถวๆนี้ ก็ทั้งแท้งกดโล่พระฮิวก็เดินเกาะเกาะกลุ่มสวนไปดื้อๆก็ได้ครับ ประมาณนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาแล้วก็จะเป็นห้อง mini boss แล้วครับ อ่าซึ่งอันนี้อ่ะพวกผมเคลียร์มอนตรงนี้ครับเคลียร์เลยนะก็ไอ้เจ้าตัวดำๆทั้งสามตัวเนี่ยครับถือว่าเป็นมอน elite ครับเดี๋ยวตอนที่มันตายเนี่ยมันจะมีพื้นที่เป็นพิษเนาะ ก็คอยสังเกตกันจะดีครับไอ้เจ้าพิษของเจ้าตัวนี้จะสังเกตยากนิดนึงครับมันจะสีไม่ค่อยชัดเดี๋ยวน่าจะได้เห็นกัน และพิษก็จะแรงมากครับเหมือนแท้งยืนแช่แป๊บๆก็ตายเหมือนกันนะ แล้วก็ที่น่ารำคาญก็คือเนี่ยเจ้าพวกมอนที่เป็นอ่า water spirit เหล่านี้เนาะมันเป็นตัวยิงไกลครับ อันนี้ลำใหญ่มาก ก็เวลาลากก็ดูดีๆครับ อย่าไปลากให้พวกมันยิงครบทุกตัวก็แล้วกันนะครับ หลบๆได้ก็หลบไปก่อนเนาะค่อยๆไล่แทะเอาก็ได้ครับ ด้วยความที่มันเป็นตัวยิงไกลแล้วมันจะรวบค่อนข้างยากครับอ่ะเห็นพื้นพิษไหมครับ พื้นพิษของเจ้า elite พวกนี้ครับเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ครับ มันจะแดงๆกำๆเข้มๆนิดนึงเนาะจะดูค่อนข้างยากครับ ซึ่งถ้าใครเผลอไปยืนแช่ยืนเหยียบเนี่ยก็อาจจะเสียชีวิตตรงนี้กันได้ ซึ่งถ้าเรายังไม่ได้เปิดวาร์ปเอาไว้แถวนี้เกิดไกลครับ คิดดูทางที่ต้องวิ่งมาถ้าต้องวิ่งมาคนเดียวเนาะมันคือผ่านอีกำแพงวนๆเมื่อกี้ด้วยครับ เอาเรื่องอยู่นะครับทำเสียเวลาเยอะได้เลยครับ ยิ่งใครที่แบบเราจะต้องการเวลาเพื่อที่จบ rank S เนาะก็ตรงนี้จะเป็น phase แบบเช็คเรื่องของเวลาด้วยนะครับ แล้วก็อ่าเหมือนเจ้าด่านพวกนี้ครับ เหมือนตัว monster จะไม่ตามเข้าห้อง mini boss นะ อันนี้เมื่อกี้จะสังเกตว่าเจ้าพวก Water Spirit มันยังยิงอยู่เนาะ เนี่ยพวกผมก็กระโดดเข้าห้องบอสเลยครับ อันนี้พยายามกระโดดเข้าห้องบอสด้วยกันนะ เพราะบอสจะทำแบบนี้ครับ เป็นพื้นพิซซ่าไฟฟ้าทิ้งไว้ตลอดเลยครับ แล้วมันจะวนซ้ำไปเรื่อยๆเลยครับ มันจะไม่มีทางหายจนกว่าจะครบรอบ เดี๋ยวพอครบรอบในอีแผ่นแรกมันก็จะหายไปครับ เพื่อที่ให้เรามีที่เล่น อ่า ตัวนี้เล่นเหมือนเดิมครับ เล่นระยะใกล้ได้เนาะ เวลามันทำพื้นแดงทั้งฉากนะครับ ก็จะมีระยะข้างๆตัวนี่แหละครับที่เล่นได้ ก็ดูไปเรื่อยๆครับ อ่า มีโดนัทตรงนี้ อันนี้ยากนะ เดี๋ยวไอโดนัทที่ออกมาจากตัวผู้เล่นนะครับ เดี๋ยวมันจะสุ่มแบบลงหัวแล้วออกทุกคนครับ กระโดดกันรัวๆเลย ก็อันนี้แนะนำว่ายืนห่างกันนิดนึงครับ อย่าไปยืนใกล้ครับ เพื่อที่จะได้มีพื้นที่ในการกระโดดหลบตัวของโดนัทเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวรอดูเนาะ อ่าก็ทำ stun stagger ได้ปกติครับ พวกหลบพื้นอะไรก็ปกตินะอันนี้ อ่าบอสโดดเข้ากลางฉากครับ เตรียมเดินหมุนๆกันครับ เพราะมันจะทำพื้นพิซซ่าอย่างนี้ครับ อ่าไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่กระโดดเข้ากลางฉากนะครับ ก็เตรียมขยับหาพื้นที่เล่นกันเอาไว้ครับ แล้วก็ยืนห่างๆกันอย่างที่บอกนะ อย่ายืนเกาะกลุ่มกันมากนะครับ เดี๋ยวตอนมันปล่อยโดนัทนี่คือจะได้ไม่ อลังการจนเกินไปครับ เพราะโดนัทแรงนะเดี๋ยวผมโดนฮิตละ สองพันเก้าร้อย เห็นไหมครับ มันจะประมาณนี้ คือถ้าเรายืนใกล้ๆกันมากครับ แล้วมันแบบโดนปั๊บมันออกปั๊บมันโดนตัวเลยเนาะ เราจะไม่มีพื้นที่ให้แบบเออกระโดดหลบนะครับ เจ็บเยอะอยู่ตัวบางๆนี่ก็ล้มดื้อๆได้เลยครับ แล้วก็อันนี้เหมือนเดิมนะครับ พยายามเล่นใกล้ๆไว้ เข้าออกเข้าออกดีๆครับ ยืนระยะห่างจากเพื่อนประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็เตรียมเข้าออกเข้าออกไว้ครับ อ่าวงโดนัทมาเห็นไหมครับ มันจะมีวงเล็กก่อนเนาะ ถ้าใครสังเกตเห็นนะครับ เดี๋ยวผมย้อนกรอกลับให้ดูนะ อ่าเตรียมดูนะครับนี่ครับมันจะมีวงเล็กอยู่รอบตัวเราก่อนเห็นไหมครับ เพื่อที่บ่งบอกว่าใครบ้างครับที่มีเจ้าวงนี้แล้วมันจะปล่อยออกมาเห็นไหมนี่โดนสี่คนครบเลยครับ ก็ถ้าไม่กระโดดยืนรับจังๆ ไม่มีฮิวไม่มีอะไรนี่ก็ร่วงอยู่เหมือนกันเนาะอ่านะครับแล้วบอสก็จะทำพื้นแบบนี้ ซึ่งตรงนี้ถ้าเราใช้เวลาเพิ่มเติมนะครับ ถ้าจบไม่ได้ใน phase นี้ไม่ต้องห่วงนะครับไอ้พื้นอันแรกสุดตอนเราขาเราเข้ามาครับ มันก็จะหายไปยืนได้ปกติครับบอสมันก็จะทำการวางพื้นไฟฟ้าใส่ตรงที่เรายืนอยู่นี่แหละ ก็วนไปเรื่อยๆครับแต่ตามปกติแล้วนะครับ เรียกว่าอ่า damage check ที่ดีของด่านนี้นะครับ ควรจบที่วงนี้นะครับ ถ้าวงนี้มันยังไม่จบเนี่ยก็คือเรื่องของการจะเอา rank S นะครับจะค่อนข้างยากแหละ เออเป็นตัวเช็ค damage เป็นในตัวด้วยครับสำหรับตัว mini boss ตัวที่ สอง ตัวนี้เนาะ ก็ไปต่อได้เลยครับ ตรงนี้เราเคลียร์มอนไปแล้วนะครับ ช่วงก่อนเข้ามาเนาะ ทีนี้ก็วิ่งยาวๆเหมือนเดิมครับ ผมวิ่งไปที่ห้องบอสใหญ่กันได้เลย เฮ้ยผมพลาดครับยังไปไม่ได้สี่แต้มมันยังไม่ครบมันเพิ่งร้อยสองทับร้อยยี่สิบเนาะนี่ครับก็ต้องมาเคลียร์ตรงนี้อีก อ่าแล้วก็ตรงนี้คือเจ้างูดำเยอะเลยความลำบากของเจ้าตัวนี้นะครับสังเกตตรงชื่อมอนที่เป็นในงูสีดำๆเนาะมันจะมีตัวที่ชื่อ Please อยู่ด้วยนะครับ อย่างไอตัวหน้าสุดเนี่ยมันเป็น Defender เนาะมันเป็น Arcanis Elite Defender ครับตีไอเจ้าไอ Arcanis Elite Please ก่อนนะครับเพราะมันจะฮิวเพื่อนครับ อีตัวที่อยู่ทางซ้ายสุดของผมเนี่ยที่มันยืนเนี่ยยืนสแปมฮิวเพื่อนมันอยู่เนี่ยอันนี้พวกผมยังไม่รู้นะ พอตีตีไปแล้วสังเกตว่าเอ๊ะทำไมเลือดมันเด้งเลือดมันเด้งมันไม่ตายสักทีอะไรเงี้ยครับเออมันมี Please มาฮิวมามาฮิวพวกมันกันเองด้วย ก็จัดการเจ้าตัว Please ก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยเห็นไหมมันฮิวแรงอยู่นะครับนี่ขนาดเราลุมอัดเป็นเรื่องเป็นราวนะครับมันไม่ตายสักทีครับ ไอ้เจ้าตัว Please นี่คือมันฮิวเพื่อนสนุกมากครับและฮิวแรงพอสมควรเลย เนี่ยก็ต้องเคลียร์มันก่อนครับเห็นไหมมันฮิวไอ้ตัวนั้นเลือดมันขึ้นมาจะเต็มแล้วครับ คือมันแบบฮิวจริงจังมาก สำหรับใครที่หวังจะมาเคลียร์มอนตรงห้องนี้เนาะ ก็มีตรงนี้ครับที่ต้องมาเช็คก่อนครับจัดการเจ้า Please ก่อนหรือใครมาดูคลิปนี้แล้วรู้ตัวว่าเอ้ยเดี๋ยวมาถึงตรงนี้แม่งเคลียร์ยาก คุมพื้นที่ให้ไม่โดนไอ้เจ้า Please ฮิวยากก็เคลียร์แม่งตั้งแต่ห้องแรกๆก็ได้ครับให้แต้มแม่งครบไปเลยก็ลองดูเนาะว่าปาร์ตี้ใครสะดวกเล่นแบบไหนนะครับมอนมันเยอะอยู่เนาะตลอดทั้งดัน ก็ดูเอานะครับว่าถนัดจะเคลียร์กันตรงหลุมไหนแต่ก็อย่างที่เห็นครับเห็นไหมมีบ่อพิษนั่นๆนะเห็นไหมมีคนยืนแช่อยู่คนนึงครับเห็นไหมจะตายครับคือพิษแรงมากนะ อ่านี่คือเป็นเลเวลสองขึ้นไปเนาะซึ่งเป็นเลเวลที่ทุกคนเนี่ยน่าจะได้สิงกันอยู่สักระยะเวลาหนึ่งเลยครับแถวๆเลเวลสองกับเลเวลสาม เป็นจุดที่ผมว่าคิดว่ากำลังได้ฟาร์มดีๆเลยครับใครเล่นถึงระดับสามได้ก็ระดับสามรัวๆไปเลยเนาะเอาการ์ด Arcana ระดับสีเขียวครับ ระดับสี่นี่ก็คือทำของกันอีกสักระยะหนึ่งครับเพราะว่าพลังที่ต้องใช้คือเอาอีกเยอะเลยครับเพราะมอนตีแรงมาก อ่ะเสร็จจากห้องนี้ก็หมดแล้วครับทีนี้ก็ดิ่งกันไปที่ห้องบอสได้เลยครับก็อย่าลืมเปิดวาร์ปด้วยเนาะ ในคลิปนี้จะไม่ได้เห็นผมไปจุ่มวาร์ปนะครับเพราะผมตามหลังเพื่อนตลอดครับคนที่ไปถึงก่อนนะเขากดวาร์ปให้อยู่แล้ว เนี่ยเขาก็ยืนกดวาร์ปกันครับ แล้วก็วิ่งเข้าห้องบอสครับกิน buff อาหารไอคัมภีร์อะไรต่างๆกันตามปกตินะครับ โอเคครับแล้วก็เริ่มอ่าบอสจะมีท่ายิงนะครับอย่างที่เห็นเลยนะที่มันเปิดด้วยการยิงเนี่ยมันจะยิงสามครั้งเนาะคือเรียงเส้นเลยครับครั้งแรกหนึ่งเส้นครั้งที่สอง สองเส้นแล้วก็ครั้งที่สาม สามเส้นครับไล่ไปสักใครสักคนหนึ่งที่มันเล็งตอนแรกเนาะก็เดินเลี่ยงเลี่ยงหลบๆครับแล้วก็นี่โดนัท บอสจะมีท่าโดนัทเข้าออกแบบนี้ครับอีวงสีขาวไม่เท่าไหร่ครับแต่อีวงสีแดงนี่คืออลังการอยู่นะอีวงสีแดง stun ด้วยนะครับแล้วก็ hitbox ค่อนข้างทุเรศครับถ้าถามผมจากประสบการณ์ที่ผมลงมาหลายๆทีนะ คือผมว่าตอนนี้ผมเล่นไม่ได้ ping แล้วนะครับแต่มันแบบ hitbox มันค่อนข้างหลบยากเพราะฉะนั้นกระโดดเผื่อนะกระโดดก่อนนะครับสำหรับตัวโดนัทวงสีแดงที่กระเพื่อมมาจากด้านหลังเนาะแล้วก็อาจจะกรอกลับให้ดู phase สักครู่ครับตอนที่ปักเสา อ่าเดี๋ยวบอสจะทำการปักเสาเนาะขอดูนะครับนี่เสามันจะมีสี่มุมนะครับให้ตีเสาที่เป็นสีฟ้าเนาะอีกสามมุมจะเป็นสีม่วงครับเห็นไหมอ่ะก็รุมตีนะครับเพราะมันต้องใช้ฮิตถึงยี่สิบฮิตแหละครับถ้าตีไม่ทันเสาจะระเบิดทำ damage ค่อนข้างแรงเลยครับ ก็เห็นแล้วก็ช่วยกันรุมตีครับตาลีตาเหลือกรุมตีได้เลยเนาะอ่ะแล้วก็จะมีล็อกหัวคนนึงครับเพื่อปล่อยลำแสงจีไล่ตามแบบนี้คนที่โดนก็แน่นอนครับวิ่งฮะ ประมาณนั้นซึ่งอันนี้คือถือว่าโชคดีนะครับ บางส่วนใหญ่แล้วเมื่อมันปล่อยลำแสงจีครับเป็นคนที่โดนจีมักจะโดน skill อะไรลงตามอีกทีด้วยครับทำให้ยิ่งหนียากเข้าไปใหญ่เลย ประมาณนี้นะครับอาโดนัทมานะครับเนี่ยครับเล็งดักเห็นไหมนี่ผมพยายามโดดก่อนแล้วนะครับก็ยังโดนอยู่ดีนะคือขามันเกี่ยวง่ายมากครับ แล้วก็ mechanic ใหญ่ครับ ลูกแก้วสองสีนะครับที่บินเข้าไปนะครับแบ่งกันเก็บนะเรามีสี่คนเนาะก็สีขาวสองคนนะครับแล้วก็ผมเรียกว่าสีม่วงแล้วกันเนาะสีม่วงสองคนนะครับเก็บให้ stack สามเป็นอย่างน้อยนะครับ ถ้าทำได้นะ สังเกตตรงมุมซ้ายบริเวณหลอดเลือดเราเนาะเอา stack ให้ได้สามเป็นอย่างน้อยเนาะเดี๋ยวผมกรอกลับให้ดู stack อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อบอสกระโดดเข้ากลางฉากหยุดทุกการกระทำเนาะเพื่อที่จะได้เก็บอาวุธและเตรียมวิ่งได้นะครับอันนี้ยังไม่ยากเท่าไหร่นะ ก็เนี่ยครับเก็บอันนึงนะครับเก็บอันที่สองเห็นไหมครับ stack ของผมขึ้นคูณสองเนาะแล้วเก็บอีกเป็นคูณสามนะครับก็เก็บให้ได้อย่างน้อยสามพอเก็บได้สามปั๊บก็คือเพียงพอแล้วครับก็ยืนประจำจุดไว้ อย่าไปยืนเอาวงทับกับเพื่อนนะครับเดี๋ยววงมันจะหายเนาะเนี่ยครับเจ้าวงส้มๆเนี่ยอย่าไปทับกัน ก็ดูบอสชูมือครับสีฟ้าก่อนแล้วก็เป็นสีม่วงก็มาหลบที่สีฟ้าก่อนครับ แบบนี้แล้วก็เข้าสีม่วงต่อ อ่าประมาณนี้นะครับตรงนี้คือถ้าเก็บไม่ถึงสาม stack เนี่ยรู้สึกว่า phase นี้จะรอดอยู่ครับแต่เดี๋ยว phase หลังมันจะไม่รอดครับคือ แต่ละหนึ่ง stack ที่เราเก็บอะครับบอสมันโจมตีซึมหนึ่งก็คือ stack หายไปหนึ่ง stack ถ้าเก็บได้ไม่ครบสาม stack เนี่ยวงมันจะหายก่อนครับทำให้ไม่สามารถรับ damage ได้ยันจบ phase นั่นเอง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ mechanic ใหญ่เนาะก็ run กันต่อครับเนี่ยก็หมุนๆไปครับเนี่ยเวลามันยิงอีลูกศรหนึ่ง สอง สามเนี่ยก็เดินหลบเลี่ยงดีๆเนาะ ประมาณนี้นะครับ ตีเล่นกันไปต่อครับ mechanic ก็จะวนๆประมาณนี้ที่ยากคือ mechanic ใหญ่นี่แหละ เราก็คอยระวังตอน warp เสียบครับมันจะมีจังหวะบอส warp แล้วก็อยู่ๆมัน warp หายไปแล้วก็เล็งเสียบใครสักคนหนึ่งที่ไม่ใช่แทงครับอันนั้นแรงมากครับผมโดนเหมือนจะแบบ ถ้าเลือดไม่เต็มหลอดดีคือผมตายเลยนะ ไม่รู้ว่าใน footage นี้จะมีเห็นโดนเสียบโชว์หรือเปล่า อ่ามาแล้วครับอันนี้ mechanic ใหญ่อีกรอบนึงเนี่ยครับ phase สองยากตรงนี้นะ mechanic ใหญ่รอบสองนะครับมันมีโดนัทให้เราหลบด้วยครับ แล้ว อันนี้คือสิ่งที่ผมเผชิญครับ เห็นไหมคือเมื่อกี้ผมจะกระโดดนะครับแต่ว่าผมโดน stun จากทีแรกอยู่ทำให้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นคือผมไปยิงลูกศรเพื่อที่ล้างล้างการโดน stun เนาะ อ่า อันนี้ phase ที่สองจะประมาณนี้ครับจะวุ่นวายแบบนี้เลยครับเดี๋ยวผมย้อนให้ดูอีกรอบหนึ่งเนาะคือเราต้องเก็บลูกแก้วเหมือนเดิมครับบอส warp เข้ากลางฉากปั๊บเนี่ยเราต้องเก็บไอตัวลูกแก้วสีเนี่ยเหมือนเดิมแต่ว่าเราจะต้องกระโดดหลบโดนัทพวกนี้ไปด้วยครับซึ่งมัน stun โคตรแรงครับผมโดนทีละ ห้าพันแปดร้อย เนี่ยอ่ะก็พยายามเก็บอยู่นะครับพยายามเก็บให้ได้เหมือนเดิมเก็บให้ได้สามลูกอันนี้ผมเก็บไม่ครบสามลูกครับตอนนี้ผม panic แล้วผมมีแค่สองลูกเนาะก็ได้แต่หวังของเพื่อนแล้วครับ แล้วคอยดูมันชูมือนะมันยังโดนัทอยู่เนาะชูมือนะครับสามครั้ง ฟ้าม่วงแล้วก็ม่วงอ่ะ ก็คือครั้งแรกอะครับมันจะดูแบบ ได้เรียกว่าดูได้แทบไม่ทันเลยครับเพราะว่าวงโดนัทมันยังเข้าอยู่เลยนะ สำหรับจังหวะนี้ครับเรียกว่าต้องคอยแงะมองบอสนะครับตอนที่เรากระโดดหลบตัวของโดนัทครั้งสุดท้ายเนาะต้องคอยมองบอสไว้ด้วยครับเพราะมันจะชูมือไอ้ครั้งแรกค่อนข้างเร็ว การเก็บลูกแก้วรอบที่สองนะครับมันจะซึมสามครั้งครับทำให้เราจะต้องหลบวงสามทีอ่ะเดี๋ยวผมย้อนให้ดูอีกรอบนึงเนาะจะได้หายคาใจกันเนาะ อ่านี่คือผมเก็บตัวของลูกแก้วเนี่ย stack ไม่ครบนะครับก็เลยไปหวังของเพื่อนครับว่าครบไม่ครบอันนี้คุย Discord กันเนาะคือของเพื่อนเขาเก็บครบครับเดี๋ยวเราก็เลยจะไปสิงวงของเพื่อนอ่านี่ครับมันชูขาวไปแล้วนะ เมื่อกี้นะครับเห็นลางๆนะมันชูขาวไปแล้วครับแล้วมันก็ชูม่วงสองครั้งนะครับแล้วก็เข้าขาวก่อนหนึ่งที่แล้วไปม่วง แล้วก็ไปอีกม่วงครับอาจจะถ้าม่วงนี้ยังไม่พังก็อยู่ม่วงนี้ครับประมาณนี้อ่ะนี่เป็นเหตุผลที่ว่าผมให้เก็บสาม stack เนาะก็คือสำหรับ phase นี้ด้วยครับ ก็คือถ้าเราเก็บครบสาม stack ดีเนี่ยครับ barrier มันจะไม่พังครับมันจะอยู่ได้ตามที่มันควรจะเป็น ซึ่งรอบที่สองอย่างที่เห็นมันชูมือสามครั้งครับก็ดูสีกันดีๆเนาะ แล้วก็นี่แหละครับ ก็จะเริ่มมีลุงตุงนางแล้วฮะตอนมันใกล้ตายตัวนี้มี enrage ด้วยนะครับ แล้วก็มันปักเสามาด้วยเนาะเมื่อกี้นี้ตีเสาไม่ทันครับ เพราะว่าแม่งหลังๆนี่คือเล่นยากแล้วครับโดนัทมันมาทีนึงคือก็แบบ panic กันทีนึง จังหวะในการจะกระโดดหลบโดนัทนี่มันดูเหมือนจะไม่ยากนะครับแต่เล่นจริงแล้วแม่งแอบยากมากๆเลยครับ อ่านี้ไม่มีอะไรครับ mechanic ใหญ่หมดไปแล้วครับก็สาวยาวๆครับหลบท่าอะไรตามปกติ ทำ damage ใส่แบบเต็มที่ครับให้ปิดฉากมันให้ได้ครับ อ่าประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวผม รอไปช่วงอีลุงตุงนางหลังจากรับ barrier ให้ดูกันอีกทีครับเพื่อความเต็มอิ่มนะอ่านี่ครับบอส warp เข้ากลางเนาะเราก็จะเตรียมครับผมโดน stun ทีแรกเห็นไหมครับตอนนี้คือถ้าผมกด spacebar เนี่ยคือมันจะเป็น ล้าง ซี ซี เห็นไหมผมกดแล้วล้าง ซี ซี อันนี้ผมเซ็งมากเลยครับ คือผมอยากจะกระโดดไงแต่ว่าล้าง ซี ซี กับกระโดดแม่งปุ่มเดียวกัน อ่าแล้วก็พยายามดูนะครับอันนี้ยืนอย่าไปใกล้เพื่อนมากเนาะอย่างที่บอกไปครับอย่าให้วงไปทับกันครับถ้าวงทับกันคือ barrier หายเลย อ่าเนี่ยมันเห็นไหมมันชูสีชูไปแล้วนะครับเห็นเป็นแบบออร่าสีขาวเล็กๆเนาะ นั่นแหละก็หลบตามปกติอย่างที่เห็นเลยครับแล้วดูหลังจากนี้ต่อนะ พอมันระเบิดครบสามซึมปั๊บเราก็จะตีเนาะแต่ว่าเนี่ยครับมันวาง skill ใส่ปั๊บมันวางเสาเสาสีฟ้าอยู่มุมขวานู่นแล้วมันวางโดนัท คือผมอยู่มุมนี้ผมแค่กระโดดหลบโดนัทกูก็แย่แล้วครับ เนี่ยแล้วเสาระเบิดเห็นไหมครับคือเสาระเบิดแรงมากนะนี่คือเคลียร์เสาไม่ทันนะครับ คือผมไปช่วยยิงไม่ทันผมอยู่ห่างครับแล้วต้องกระโดดหลบโดนัทเนาะยากอย่างนี้เลยครับคือเสาถ้าเคลียร์ไม่ทันที่ damage ที่มันระเบิดใส่ค่อนข้างแรงครับเหมือนจะแรงตามระยะเพราะเมื่อกี้ผมอยู่ไกลผมไม่ค่อยเจ็บ คนอยู่ใกล้ๆเสานี่คือมีร่วงไปเลยคนหนึ่งก็มีนะครับประมาณนี้เนาะ ก็ไหลยาวๆยันจัดการมันได้ครับแล้วก็ไปเปิดกล่องลุ้นการ์ด Arcana กันครับโอกาสออกสีเขียวก็เหมือนจะ ห้าสิบเปอร์นะครับสำหรับเลเวลสอง มีแค่สองใบครับโอกาสออก ห้าสิบเปอร์ถ้าใครเล่นที่เลเวลสามก็จะมีครบสี่ใบในเซตเลยครับแต่โอกาสออกจะเหลือแค่ใบละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นเขียวล้วนอ่ะ ก็กดไปครับ ใครมี วี ไอ พี เนาะก็กดคูณสองอัดไปเลยครับ แล้วก็รอบนี้ผมแตกครับ ไม่มี Arcana เขียวมาสักใบเลยครับ ก็เรื่องของดวงเนี่ยมันแข่งกันไม่ได้จริงๆเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ dungeon Transcendence ทั้งสองดันเนาะคลิปไกด์ก็ทำไว้ให้หมดแล้วนะครับไว้เดี๋ยวถ้าได้เล่นตัวของเลเวลสูงๆเมื่อไหร่เดี๋ยวผมอัดคลิปมาให้ดูกันอีกทีแบบเป็นเรื่องเป็นราวเนาะอันนี้ต้องขออภัยด้วยครับตัดมาจาก live stream แล้วก็แบบพยายามจะรีบลงมาให้ได้รับชมกันครับก็เลยไม่ได้อัดใหม่เนาะมันหาตี้ไม่ค่อยได้ด้วยครับตี้ดีๆช่วงช่วงเกมเปิดหาไม่ค่อยได้ส่วนใหญ่เข้าไปตี้ล่มตี้บึ้มมันเสียเวลาเนาะก็เลยผมอัดตอน live stream ที่เล่นกับปาร์ตี้ในแก๊งด้วยกันมาให้ดูกันไปก่อนนะครับก็ฝากกันกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยเนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้าครับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ